สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้วันสุดท้ายที่อยู่ที่สเปนแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังจะแต่งหน้าค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะออกไปกินข้าวข้างหน้าโรงแรมนะคะ ซึ่งจะไม่ไกลเลยคือข้างหน้าโรงแรมเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีรถมารับเรานะคะ เราจะออกไปกินข้าวผัดสเปนนะคะ ก็คือปอยหลานั่นเอง ตอนนี้ก็กำลังแต่งหน้ารัวๆค่ะ อ่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ออกไปกินกันเลยจ้า นี่นะคะ ออกมาจากโรงแรมซึ่งจะข้ามทางม้าลายแล้วก็นู่นเลยอยู่ตรงข้างหน้านะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นร้านอาหารทั้งหมดเลยนะคะ ซึ่งจะอยู่หน้าโรงแรมเลย แล้วก็จะมีแบบว่า shopping mall เล็กๆ อะไรอย่างนี้ ร้านนี้เลยค่ะ นี่เลยข้าวผัดสเปน
กินซีฟู้ดใบละ
ก็มีตัวเลือกให้เลือกนะคะ มีทั้งสเต็ก มีอะไรอย่างนี้ คือร้านนี้น่ารักมาก เรามากินเป็นรอบที่2แล้วนะทุกคน นี่นะคะ ก็จะมีเมนูสำหรับภาษาอังกฤษ Swedish แล้วก็ Spanish แล้วก็หลายภาษาเลยนะคะ นี่เลยสิ่งแรกที่พี่ติ๊กสั่งมา อ่ะค่ะ โชคดีค่ะ
And seafood for me, please.
มาแล้วนะคะ อันนั้นคือข้าวผัด หมึกสเปนทุกคน อันนี้ของบีจะเรียกว่าเป็นจานก็ไม่ได้ มันคือ1กระทะ
อู้
<laughs> ซึ่งใหญ่มากๆนะคะ ข้าวผัดสเปนของพี่ติ๊กจะแบบดำๆ เดี๋ยวมาดูกินเสร็จแล้วห้ามยิ้มเมนูนี้
เราต้องชิมของพี่ติ๊กด้วยนะ
บอกเลย นะคะ จะน่ากลัวมาก นี่คือน่ากินมากๆเลย เดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะ
ทุกคนมาชิม ว่ามันจะอร่อยแค่ไหน บียังไม่ได้ใส่มะนาวส่วนมากยังไม่ชอบใส่มะนาวเนาะ เดี๋ยว โอ้โห จานใหญ่เบ้อเร่อเลย
Ah niin, tässä oli tää härveli.
มันอร่อยมากเลย เรารอ 35 นาทีนะทุกคน เพราะว่าเขาทำสดๆเนาะ หอยแมงภู่ บางคนอาจจะใส่มะนาวไปเลยก็ได้ แต่สำหรับเรานิดเดียวก็พอ ใหญ่มากเลยอ่ะ
ที่ร้านอาหารฝรั่งโดยทั่วไปนะคะทุกคนอย่างที่ทุกคนเห็นเลย เวลาเขาเสิร์ฟเนี่ยเขาจะมีแค่ส้อมกับมีดให้เราเนาะ
โอ้โหทุกคนจะกินหมดไหมล่ะเนี่ย
แต่ว่าก็อย่างที่เรารู้ๆกันถ้าสมมติว่าเราสั่งแบบพวกซุปอะไรอย่างเงี้ยแน่นอนเขาก็ต้องมีแบบว่าช้อนให้นะคะจะได้กินง่ายๆเนาะแต่โดยทั่วไปก็จะมีส้อมกับมีดค่ะแต่ว่าถ้าสมมติว่าเราไม่ถนัดอะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถที่จะขอเขาได้ก็ไม่เป็นไรเนาะ ให้ทายว่าจานนี้กระทะนี้เรียกว่ากระทะดีกว่า <laughs> บีจะกินหมดไหมทุกคนให้ทาย อยากกินน้ำจิ้มมากเลยทุกคนได้จิ้มซีฟู้ดนี่จะเป็นอะไรที่แบบอร่อยมาก สรุปแล้วนะคะ จานนี้บีกินเกือบหมดทุกคนเนื่องด้วยว่าหิวมากเนาะตอนเราออกมากินนะคะ ก็ประมาณแบบ
อร่อย
สัก 6:30อะไรประมาณนี้เพราะว่ารถบัสจะมารับเรา
อร่อยเลย
2 ทุ่มนะคะ ก็คือแบบว่ามีเวลาเหลือเฟือ
ก็เดี๋ยวเราจะขอชิมจากของพี่ติ๊กด้วยนะ นิดนึงนะคะลูกเพ่ อันนี้มันจะเป็นแบบว่าสีดำอ่ะ จะดูอร่อยเปล่า เนื่องด้วยว่านางใส่เลมอนอ่ะเยอะ มันก็เลย
Amigo, if you want the alioli for the rice, it's very nice.
อ๋อ
Okay.
โอเค ทุกคนเขาเอาไอ้นี่มาให้ครีมให้ใส่ที่ข้าว
That is only for the black one, not for the rice.
<laughs> โอเค thanks <laughs>
Maybe you like it, you taste it first, but for the black
โอเค โอเค
Okay, thank you. Yeah, this is.
เขาบอกว่าสำหรับอันนี้สำหรับใส่ไอ้สีดำอย่างเดียว แต่เราก็จะชิมอันนี้ด้วยว่ามันโอเคหรือเปล่า ชิม
Ei, tää on
มันเป็นแบบครีมครีมอะ
Tää on tiukempaa. Niin, se on majoneesia.
เออมันเป็นมายองเนสใช่ทุกคน โอเคเลย ฮะพี่ติ๊ก โอเคจ้ะ อ่ะ เดี๋ยวไปกินก่อนนะจ๊ะ ที่ออกนะจ๊ะทุกคน 14 ยูโร 15 เซนต์จ้าก็ตีเป็นเงินไทยประมาณนี้เลย โอเค เรากลับแล้วนะจ๊ะ พี่ติ๊กใจ Kiitos bye.
Tui. Toi on tuin pussi.